ตามที่คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนคณะที่ ยี่สิบหก ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่เป็นคณะกรรมการร่วมระหว่างกกต ดีเอสไอ และปปงนะคะออกหมายเรียกรวม ห้าสิบห้า คนของสวนะคะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในเรื่องของการฮั้วเลือกสวตามกำหนดการตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ โดยวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เป็นกำหนดการของสวล็อตแรก ยี่สิบสอง คน ช่วงเช้าก็มีการทยอยเดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาที่ชั้น สาม ของสำนักงานกกตแล้ว ซึ่งเท่าที่ตรวจสอบก็พบว่ามีการนับเหลื่อมเวลากันประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็สวที่เดินทางมาก็มีอาทินายนิพนธ์ค่ะเอกวานิชนะคะ เดินทางมาพร้อมระบุว่าวันนี้จะมาฟังข้อกล่าวหาก่อน แล้วก็จะเขียนคำชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรอีกครั้งเนื่องจากข้อกล่าวหาเลื่อนลอยนะคะ ขณะที่พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ค่ะเดินทางมาเป็นคนแรกในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ก็ไม่ได้เข้าด้านหน้านะคะ แต่หลังจากชี้แจงไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ลงมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน เปิดใจว่ารู้สึกโล่งอกค่ะที่ได้มาชี้แจงแล้วก็ไม่ได้รู้สึกหนักใจอะไร หลังจากนี้ก็จะใช้สิทธิ์ชี้แจงในทุกช่องทางที่จะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงก็ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย ส่วนกรณีที่นางสาวนันทนานันทวโรภาสเตรียมรวบรวมรายชื่อสวยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความความขัดกันแห่งผลประโยชน์ของสวนะคะ โดยให้มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวนั้นพลเอกเกรียงไกรย้อนถามว่าเรื่องนี้ทำได้หรือไม่ค่ะ
อ๋อโล่งใจตลอดครับ แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
ถามก่อนคดีฮั้วสวเนี่ยโดยส่วนตัวเคยถูกสอบเรื่องคุณสมบัติอะไรก่อนหน้านี้ไหมคะ เห็นทางอาจารย์นันทนาบอกว่าเตรียมล่าชื่อสวให้ได้ยี่สิบคนขอให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนเรื่องกรรมการองค์กรอิสระ
เขา เอาไม่มีความเห็นครับทำได้ว่ะ
ก้าวยาวหน่อยก้าวยาวหน่อยก้าวยาวหน่อย
<laughs>
หนักใจไหมคะท่านพอไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
โอ้ไม่หนักใจอะไรครับ
เพราะว่าที่เขากล่าวมามันเป็นการกล่าวอ้างลอยๆ ซึ่งมันยังไม่ชัดเจนผมขอตอบเป็นลายลักษณ์ลายลักษณ์อักษรครับ
ค่ะ ก็คือว่าเรามาดูข้อกล่าวหาก่อนแล้วหลังจากนั้นจะขอชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่
มีรายงานว่าแต่ละคนได้เวลาที่ไม่ตรงกันนะคะ จึงได้มีการตรวจสอบไปก็พบว่าส่วนใหญ่จะเดินทางมาในช่วงบ่ายค่ะ อาทิพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายนะคะ นายอรงกฎวรกี นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีเป็นต้นค่ะ ขณะเดียวกันก็มีหลายคนที่ขอเลื่อนการชี้แจงออกไปก่อน อาทินายสรชาติวิชยสุวรรณพรมนะคะ ด้วยเนื่องจากว่าติดภารกิจแล้วก็ได้นัดหมายใหม่ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ แต่ก็ได้มีการทำหนังสือชี้แจงเบื้องต้นในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาไปแล้วค่ะ แล้วก็นายยังมีนายวิวัฒน์นะคะ แสงสุริยฉัตรค่ะที่ส่งทนายความส่งทนายความมาขอเลื่อนการชี้แจงเนื่องจากว่าทุกวันศุกร์และวันจันทร์และวันอังคารค่ะ สวจะมีประชุม แต่ยืนยันว่าพร้อมที่จะชี้แจงทุกขั้นตอน สวไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาชี้แจงด้วยตนเองนะคะ สามารถที่จะส่งคำชี้แจงเป็นเอกสารได้ แล้วก็วันนี้มีสวหลายคนที่ยังไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ ขณะเดียวกันค่ะอีกฝากฝั่งหนึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ให้สัมภาษณ์ยืนยันชัดเจนนะคะว่าการเดินหน้าสอบคดีฮั้วเลือกสวของ ดี เอส ไอ และกกต.รวมไปถึงเรื่องของในชั้นศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่สงครามแดงน้ำเงินเป็นไปตามกฎหมายค่ะแต่ใครมองเป็นเรื่องการเมืองก็ถือว่าเป็นความเห็นแต่ข้อเท็จจริงคืออยู่ระหว่างการดำเนินการตามกฎหมายแต่ละหน่วยงานและแต่ละห้วยงานค่ะแล้วก็หลังจากนี้ก็จะให้ทนายความนะคะส่งหนังสือนะคะชี้แจงตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการส่งหนังสือให้ชี้แจงด้วยนะคะ